สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเยี่ยมพี่อุไรวันนะคะ ซึ่งป่วยเป็น ไตวายแล้วก็ต้องฟอกไตสัปดาห์ละ2 ครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่อุไรวันนี่อายุเท่าไหร่ละคะ
61
61อะ
ก่อนฟอกไตนี่ป่วยเป็นโรคอะไรบ้างคะ
กับเป็นโรคนี่เนี่ย
บอก
ทุกอย่างนี่เนี่ยหัวใจเป็นหมด
ไขมันมีไหมคะ
มี
ความดัน
เออสบายมากความดันอ่ะเป็นอยู่แล้ว
แล้ว ฟอกไตมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
9
9 ปี แล้ว ตอนที่มีคนมาเสนอให้กินยาสมุนไพรอะค่ะ ทำไมถึงกล้าที่จะกินเพราะปกติโรคไตนะคนจะกลัวมากแล้วหมอจะสั่งว่าห้ามกินยาสมุนไพร
อ๋อเพราะที่กล้ากินคือเห็นแฟนเนี่ยแย่แล้วแย่ ก็คือจะต้องให้ลองกินว่ามันจะดีไหมดีกว่ายาหมอไหมอะไรไหมเนี่ย ก็ลองซื้อดูก็ลองเสี่ยงเพราะว่ากินมาหลายอย่างแล้วก็จะเสี่ยงเป็น ครั้งสุดท้ายไงเป็นขนาดสุดท้ายว่ามันจะดีขึ้นไหมแต่ที่เคยกินมายามันไม่ได้ผลนะมันโรคมัน ไม่หายไปได้มันอยู่อย่างคล้ายว่าอยู่อย่างธรรมดาตื้ออยู่อย่างนั้นแหละ
สมกับสุด
ส่งกระสุดอยู่อย่างนั้นน่ะ
ชุดแรกเลยกินตัวไหนคะเนี่ยตอนแรก
กินตัว กินเคดีกับดีท็อก
เหมือน
นี่
ล้างสารพิษก่อนนะเนาะ
กินล้างสารพิษก่อนเนี่ย
กินไปได้เยอะนานไหมคะหลายชุดไหมกว่าจะรู้ว่ามันดีขึ้น
กินอันนี้ไปคนเดียว
กินอันนี้ไม่กล่องเดียวได้ครึ่งกล่องแล้วอันเนี้ยครึ่งขวดก็รู้สึกว่าร่างกายเขาดีขึ้น เดินเหินแข็งแรง ทำอะไรรู้สึกว่าเริ่มจะกวาดบ้านได้ เนี่ยแล้วก็คงจะดีว่าอย่างที่เขาบอกมาก็ซื้อต่อกินมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้ ไปตรวจถึงกำหนดไปตรวจหมอก็บอกว่าเริ่มดีขึ้นแล้วเลือด เริ่มดี
ตอนแรกเลยมีปัญหาว่าเกล็ดเลือดต่ำเนาะ
มีว่าเก็บเลือดต่ำบอกไม่ดีเลยหมอบอกว่าไตมันวายก็คงจะต้องกิน รักษาล้างจนตาย หมอช่วยอะไรไม่ได้ว่างั้นเพราะไตวายเนี่ยนะ
พอหมดชุดนี้แล้วเป็นตัวไหนคะเนี่ยตัวนี้
โนดิก้า
ปัจจุบันคือกินชุดนี้ใช่ไหมคะ
ครับกินชุดนี้ให้เขากินชุดนี้
กินยังไงคะเนี่ยวิธีการกิน
กินเช้า ครึ่งฝาเย็นครึ่งฝา
อันนี้หลังอาหารเช้าเย็นเนาะ
หลังอาหารเช้าเย็น
ครั้งละเม็ด
ก็กินเขาก็กินทุกวันนี้ร่างกายก็แข็งแรงดีตอนนี้เขาแข็งแรงดีเนี่ย
ก่อนที่จะเริ่มใช้ยาสมุนไพรเนี่ยมีอาการยังไงบ้างคะ
ที่เห็นอยู่นอนไม่หลับ ใจเต้นบ่อย
ใจสั่น
และตัวดำ
ไม่มีแรง
ไม่มีแรง
ทำงานบ้านอะไรงี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วพอหลังจากทานเข้าไปแล้ว
หลังจากทานไปนี้ก็ทำได้เนี่ยกวาดบ้านกวาดกระถุนได้ เนี่ยกินข้าวได้
ตัวลุงได้ลองกินบ้างไหมคะ
ได้ลองกินเพราะเป็นเบาหวานขึ้น180
เป็นยัง
200กว่าประจำอยู่แล้ว แล้วถือว่าปกติแล้วอดอาหาร แต่พอมากินตัวนี้เข้าไปก็ได้ประมาณขวดกว่า เบาหวานก็ลดลงไม่ขึ้นตอนนี้ไม่ขึ้น แล้วก็กินของหวานกินอะไร กินทุกอย่างอะตอนนี้กินทุกอย่าง ไม่อดอะไรทั้งสิ้น เฉพาะ3 งวดแล้วตรวจมานะ3 เดือนครั้ง หมอตรวจขึ้นอยู่140ทีแรกมาแล้วก็มา105 104 103อยู่ตลอดเลย เบาหวานนะ
แสดงว่าดีเนาะ
ดีหมอบอกดีแล้วไปตรวจหัวใจหมอโรคหัวใจศิริราช ไป ตรวจ หัวใจเขาก็บอกดีปกติแล้วเนี่ยว่างั้น
คืออันนี้ทำบอลลูนมาด้วยเนาะ
หมอ ทำบอลลูนด้วย
ก็มีเบาหวานความดันไขมันหัวใจไต
ไขมัน หัวใจไต
เนาะกินได้หมดเลย
กินได้หมดเลยเนี่ย
ดีไหมคะยาสมุนไพรนี่ดีไหมคะ
กินหมด ดีครับดีมาก
เรา จะกินต่อเนื่องไหมคะ
กินต่อเนื่องครับ
เนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ